ชาติจะล่มจม ถ้านิยมแต่ของนอก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินมีตัวเลขของหมูทองมาฝากนะคะ หมูทองเน้นให้ 3 ตัว 2 ตัวแข่งๆเลยนะคะ งวดที่แล้ว 7117 เข้าเต็มๆเลยนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ ดูให้จบนะคะ หมูทองให้โชคแล้วนะคะ งวดนี้แอดเชื่อว่าหมูทองน่าจะให้โชคต่อเนื่องนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่รู้จักก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นกุศลด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ แอดก็ขอขอบคุณมากนะคะ ใครที่ติดตามช่องของแอดแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกนะคะ ที่สำคัญโควิดยังไม่จบเพราะฉะนั้นนะคะ ออกไปนอกบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ ดูแลสุขภาพหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ ถ้าเกิดไม่จำเป็นเราก็อยู่ที่บ้านทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆก็เรียนหนังสืออยู่ที่บ้านเรียนออนไลน์กันนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเลขทุกตัวที่แอดให้นะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น มีเข้ามีหลุดก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ สะสมบุญกันเยอะๆนะคะ เงินที่เราได้มานะคะ เราก็ทำบุญต่อ เนื่องนะคะ ต่อให้เพื่อที่จะได้โชคลาภต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทำบุญที่ไหนก็ได้ มีท่านผู้ชมแล้วก็แฟนคลับ FC นะคะทำบุญกับแอดมานะคะ ทำบุญกับแอด แอดไปทำต่อนะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาให้แอดนะคะ คือหมายความว่าท่านผู้ชมแฟนคลับ FC ของแอดนะคะ ฝากแอดมา ให้แอดไปทำบุญนะคะ แอดก็จะไปทำบุญ แอดก็จะมีวัดที่แอดทำบุญประจำนะคะ ที่ ให้เงินแอดมานะคะ แอดก็จะไปทำบุญนะคะ แล้วก็สร้าง แล้วแต่ว่าทางวัดนะคะ จะมีสร้างโบสถ์สร้างอะไรนะคะ เราก็ทำบุญไป ถ้าใครไม่สะดวกก็ทำบุญใกล้ๆบ้านก็ได้นะคะทำบุญบาท2 บาทแล้วแต่ ว่าเราจะทำนะคะ เพราะว่าทำบุญบาท2 บาทถ้าเราทำด้วยใจนะคะ ได้กุศลมหาศาลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่แอดให้วันนี้ของหมูทองนะคะ ได้มารีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ ไม่เก็บไม่กักเอาไว้คนเดียวนะคะ ได้มาก็รีบเอามาลงให้ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขของหมูทองเน้นให้ 3 ตัว 2 ตัวมีตัวไหนบ้างนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านไปได้เลยนะคะ ตัวเลขของหมูทองมีไม่เยอะนะคะ แอดก็ จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกันนะคะ ใครที่ชอบก็จัดไปเลยนะคะ ใครดูไม่ทันหรือว่าแอดพูดเร็ว ก็สามารถแคปหน้าจอเอาไว้ดูได้นะคะ ถ้าเกิดแอดพูดผิดประการใดแอดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำบางคำนะคะ อาจจะสั้นไปหรือว่าพูดผิดไปนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆนะคะ ไปพร้อมๆกันในงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ที่จะถึงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลขของหมูทองมีตัวไหนบ้างนะคะ แอดก็ชอบนะคะ ตัวเลขของหมูทองเนี่ยค่ะ ทำให้อยากจะไปหาซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคะ เราก็ซื้อ สนับสนุนรัฐบาลนะคะ เพราะว่า เราก็อยากจะเสี่ยงโชคเนาะเรามาดูกันเลยค่ะว่า 3 ตัวมีตัวไหนบ้างนะคะ 5 2 8 9 8 6 1 5 5 7 0 5 9 3 4 และก็ 5 2 7 อย่าลืมตัด 2 ตัวหน้าหลังด้วยนะคะ เลข 6 กับเลข 9 ก็เป็นตัวเดียวกันค่ะ ส่วนใครที่เป็น ขาวิ่งนะคะ มี 5 มี 6 มี 3 นะคะ สามารถวิ่งได้เลยนะคะ เน้นๆให้นะคะ ส่วน 2 ตัวก็จะมี 5 1 5 0 3 8 3 7 5 8 5 7 6 8 5 2 1 8 6 0 นะคะ อย่าลืม 35 นะคะ แอดชอบนะคะ อาจจะมัดรวมก็ได้นะคะ เลขวิ่งอะค่ะ563 นะคะ 635 อะไรประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวเลขของหมูทองมีไม่เยอะ อย่าลืมว่าเลข 6 กับเลข 9 เป็นตัวเดียวกันนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ แอดขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ และก็ตลอดปีตลอดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ใครมีอะไรเม้นต์มาใต้คลิปได้นะคะ ฝันแม่นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ